เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วเราก็มาถึงช่วง Night Out นะครับเราจะไปชมภาพสนุกๆมันๆนะครับที่พี่พีทสาธิตการ ขับรถ RX-7 ตัวแข่งของเขาให้เราได้ชมกันนะครับเรามีคำถามที่อยากจะถามพี่พีทเป็นประเด็นสุดท้ายนิดหนึ่งครับนอกจากเวลาแข่งแล้วครับจากการที่เราเป็นนักแข่งอยู่ในสนามเนี่ยเวลาเราพักเบรกนะครับเรื่องทั้งอาชีพและ hobby ของเราในเวลาเดียวกันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนบทบาทมาเป็นเขาเรียกว่า Family Man เนี่ยพี่คือแบบ เรามองพี่พีทนะครับถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขามองเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยพี่พีทจะเป็น Family Man ได้เหรอคือด้วยความที่แบบโอ้โหแบบ แอบเห็นภาพว่าลูกๆน่ารักมีสามคนลูกชายสองลูกชายมีชื่ออะไรบ้างครับ
ฮะครับ ใช่ มีเซย่ามีย่าและคนผู้ชายชื่อโรเตอร์ฮะ
ครับผมสังเกตได้ว่าแต่ละชื่อนี่ก็จะเป็น สิ่งที่พี่พีชอบนั้นเซย่านี่คือเซนเซย่าใช่ไหม
<laughs> ใช่ ซุปเปอร์เซย่า
ซูเปอร์เซย่า
จากดราก้อนบอล
แล้วคนที่สองชื่อ
มีย่านี่ก็เป็นชื่อให้มันตั้งให้เข้ากับพี่สาวเขา
พี่สาวแล้วก็
ก็เป็นชื่อเนี่ยแหละครับชื่อมีย่า
โรเตอร์ไม่ต้องพูดถึงนะฮะโรตารี่
แต่ก็เป็นเครื่องคันนี้แหละ
<laughs> นะครับแล้วเป็นไงครับแบ่งเวลายังไงบ้างพี่
ก็อยู่ด้วยกันตลอดฮะก็คือเวลามาทำงานเราก็จะพาครอบครัวมาทำงานด้วยเพราะว่าเราเลือกแล้วว่าเราจะทำงานที่มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรานั่นคือเป็นสิ่งเป็นวิธีเลือก
ครับ
การทำงานแล้วก็ เป็นการกำหนดไลฟ์สไตล์ด้วย
ครับผมแล้วส่วนใหญ่เนี่ยลูกๆทุกคนสังเกตว่าอายุจะไล่เลี่ยกันประมาณ2 ปี2 ปี2 ปีอะครับ
อ่าใช่
คือแบบเวลาเราเลี้ยงลูกเงี้ยครับแล้วลูกเล็กหมดเลยนะแบบขอโทษนะพี่เป็นคุณพ่อเหนื่อยไหม
ก็ใช้คำว่าสนุกดีกว่าคือ ถ้ามันเหนื่อยเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ไม่อยากจะต้องทำแต่ถ้าสนุกนี่ก็คือสนุกไปกับเขาบางทีเราก็ถ้าเราสนุกน้อยกว่าเขาเราก็อาจจะหมดแรงก็ให้เขาเล่นกัน
ก็น้องทั้งสามคน คนไหนดื้อสุด
ดื้อก็คือมันจะเป็นตามช่วงอายุ เพราะว่าพอถึงอายุหนึ่งอายุเท่าหนึ่งคนหนึ่งก็จะเป็นแบบหนึ่งพออายุขึ้นมาเขาก็จะเลิกดื้อแต่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งก็ถ้าณปัจจุบันเนี้ยก็เป็นคนกลางน้องมียาจะดื้อนิดนึง
ครับ อ่า
เพราะว่าเหมือนเป็นเขาจะฉลาดมากจนกระทั่งเขารู้ความต้องการตัวเองเยอะเกินไปพอรู้ว่าเยอะเกินไปเนี่ยเขาจะ เหมือนเขาจะคิดเองได้ก็จะแลออกดื้อๆนิดนึง
ครับ แล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาเราเจอสมมติน้องมีญาติดื้อมากเงี้ยครับเรามีการตีกรอบให้เขาไหมครับหรือว่าเรามีการดุมั้งไหม
ก็ดุบ้างดุบ้างถ้าเขาทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมแต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่าใส่อารมณ์กับลูกก็คือจะแบบว่าดุแล้วก็จะ
ฮะ
หาเหตุผลต่างๆที่มาอธิบายให้เขาฟังมากกว่า
ส่วนใหญ่ระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่คนไหนดุกันครับ
อืม ก็พอๆกันนะแต่คุณแม่เขา ต้องดูแลคือเขาต้องอยู่ใกล้ชิดเยอะก็จะ ก็ต้องเข้มงวดกว่านิดนึงแต่ผมก็ แรกๆก็ปล่อยหลังๆเนี่ยถ้าเขาประพฤติตัวหรือว่าเริ่มไม่เหมาะสมเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราต้องปลูกฝังสิ่งดีๆกับเขาก็จะต้องดุเขานิดนึง
แล้วอย่างนี้กิจกรรมครอบครัวสมมติเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเนี่ยครับกิจกรรมหลักๆเวลาเราทำกันเอาแบบ ที่ว่าทุกคน enjoy ด้วยกันหมดเนี่ยคืออะไรฮะ
ส่วนมากจะพาเขาไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทะเลเป็นภูเขาไปอยู่กับสัตว์แล้วก็ ไปเรียนรู้ธรรมชาติต่างๆก็จะเป็นลักษณะนั้นเยอะ
ครับผมนะฮะก็เป็นสังเกตนะคุณผู้ชมครับต้องดูให้ดีว่า พี่พีทนะครับ วันนี้มาสัมภาษณ์พี่พีทเนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมเยอะมาก นะครับเป็นคนที่หล่อเท่สุขุมอันนี้อันดับแรกตอนแรกผมไม่คิดว่าพี่จะ friendly ขนาดนี้ คือผิดจากหน้าข่าวพี่เป็นคนที่ friendly มากคุณผู้ชมขอย้ำว่าเป็นคนที่ friendly ถ้าคุณได้คุยกับเขาจริงๆนะครับรวมไปถึง มุมธรรมะธรรมโมพี่พีทแกก็มีครับคุณผู้ชมมันเซอร์ไพรส์ผมอีกแล้วแถมพอมาเห็นความเป็น racer แล้วแถมเป็น family man เป็นคน manage เวลาหลายๆอย่างได้ลงตัวก็คือเรียกว่าเป็นคนที่บริหารจนชีวิตตัวเอง perfect มาก
ก็จะพยายามนะเป็นโจทย์ที่เราต้องทำให้มันเนียนที่สุด
คือวัน ครับผมก็นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างที่วันนี้เนี่ยเราเลือกมาเป็น Inspirator Man ให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับอ่ะวันนี้ Night Out เราพร้อมที่จะลุยกับเครื่องโรตารี่500 แรงม้าคันนี้นะครับ
โอเค
โอ้ยวันนี้ต้องขอบคุณพี่พีทด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วยภาพแข่งสวยๆมันๆนะครับผมพี่พีททองเจือนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับผมและนี่คือ Inspirator Man ของเราในวันนี้นะครับในเทปหน้าเทปต่อไปคนที่จะมามอบแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมจะเป็นใครนั้นติดตามกับผมให้ดีครับ MJ บินในรายการ M Hip ทาง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงครับแล้วเจอกันครับ